โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันฮ่องกงโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ วันที่ สิบสี่ กันยายน แข่งที่คอร์ตที่ หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกาคู่ที่ หนึ่ง ประเภทหญิงคู่ เบคคาน่ากับลีโซฮีคู่มือสองของโลกจากเกาหลีใต้ พบกับโพลิตันกับทีน่ามูราลิทารันคู่มือแปดของโลกจากมาเลเซีย เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่ สอง ประเภทชายคู่จากอินโดนีเซีย ซาบากายามันกูตาม่ากับโมเลซาปาเลวีอิฟฟาฮานีคู่มือ ยี่สิบสอง ของโลก พบกับเรียวโรลี่คานันโดกับบากัสโมลาน่าคู่มือ เก้าสิบเอ็ด ของโลก เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่ สาม ประเภทหญิงคู่ คิมโซยองกับกองฮียองคู่มือ เก้า ของโลกจากเกาหลีใต้ พบกับหลิวเชงชูกับฐานหนิงคู่มือ สาม ของโลกจากจีน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ สี่ ประเภทชายคู่ ชิวเซียงเชียกับหวังฉีหลินคู่มือ หนึ่งร้อยสามสิบ ของโลกจากไต้หวัน พบกับกังมินยุกับโซซึงแจคู่มือ สี่ ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ ห้า ประเภทหญิงเดี่ยว ปูติกุสุมาวาดานีมือ สามสิบเอ็ด ของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับโทโมกะมิยาซากิมือ ยี่สิบเจ็ด ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา สิบหกนาฬิกาคู่ที่ หก ประเภทคู่ผสม ตังชุนหมานกับซื่อหญิงสวดคู่มือ เจ็ด ของโลกจากฮ่องกง พบกับเจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือ สาม ของโลกจากจีน เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่ เจ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ สิบหก ของโลก พบกับหานเยี่ยมือ แปด ของโลกจากจีน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่ แปด ประเภทชายเดี่ยว แอนโทนีซินิสุกะกินติ้งมือ สิบ ของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับวิกเตอร์อาเซเซนมือ สอง ของโลกจากเดนมาร์ก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ เก้า ประเภทคู่ผสม เฟิงหยันเจ้อกับหงตงปิงคู่มือ สอง ของโลกจากจีน พบกับเฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือ เก้า ของโลกจากมาเลเซีย เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ สิบ ประเภทชายเดี่ยว โจนาธานคริสตี้มือ เจ็ด ของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับเล่ยหลานซีมือ สามสิบสาม ของโลกจากจีน ช่องถ่ายทอดสด ทูสปอร์ต เจ็ด